เย้ มันยังไงมันยังไง
มาแล้ว เป็นการกลับมานะคะ เป็น Into One Summer Album เธอ ชื่อว่า Into the Cloud
ว้าวโอ้โหแสดงว่า Into One นี้ Into the Sea Into the Cloud แล้วก็ Into the อะไรนะ
To the Sky
โอ้โหอยู่หมดเลยทั้งทะเลก้อนเมฆท้องฟ้าเนาะ
ใช่ คือการกลับมาในอัลบั้มเนี้ยมีทั้งหมด 3 เพลง เป็นสไตล์ที่ต่างกันทั้ง 3 เพลงเลย
เอาเหรอ
เดี๋ยวพาไปดูเพลงแรก ชื่อเพลงว่า Born to Fly
เอาเหรอ
ว้าว
ว้าว โลโก้มันสวยจริงๆนะดูกี่รอบก็ยังรู้สึกว่ามันสวย
อืม
เฮ้ยมีความแบบการ์ตูน โอ้ ว้าวโอ้โห
ว้าว
ว้าว
Really?
หุยน่ารักมาก
น่ารัก ไอ้น้อง
เอานิกกี้ หุยหล่อมากนิกกี้ผมตรงนี้หุยลิมโม
หล่อมากอุ๊ยอุ๊ยกล้องเปียกกล้องเปียก
มิกา
ไอ้มิกา อ้าวลูกโป่งปิวอู้
ว้าซันตะซันตะ
เท่มาก
โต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 
อุ้ย
โอ้ยนายกาวมาก
อ่า เท่มาก
นายกาวมาก
สงกรานต์
นายกาวมาก
สงกรานต์บ้านเรา
เออ อุ้ยเขามีกล้ามนะ
โอ้โห
เออสาดไปเลยอ้อ
ว้าวพี่ป๋อ
หล่อมาก อุ้ยทุกคนแบบดีมากว้าว ดวงดาว
เหลือแรปไลน์นะคะแรปไลน์
ฮะ แดเนียลล่ะ เอาดิ
จาง
จัง อุ้ยดิสอครับ
ว้าว
อุ้ย อีถูอีถู อีถู
โอ้
ว้าว
ยยายน้องเอเค
เอเค อุ้ย MV ดีมาก
อุ้ย
เหมือนวิ่งตามหากันนะ
เหมือนอยู่คนละที่ใช่ไหม
เออวิ่งตามหากัน
มาแล้วมาแล้ว <laughs> น่ารัก
ว้าวชอบ costume มาก costume ดีมาก เออน้องน้องวิ่งเอออุ้ย
อุ้ยที่นี่สวยจัง
ที่ไหนสวยจัง
อุ้ยป่าในเมือง
โอ้โหพ่อ
ว้าวว้าว น่ารักน่ารัก
อุ้ย
โอ้โห สูงมาก
อ้าว หุยนายผมทองคือแบบเท่มากนะ
อุ้ย อุ้ย นี่ผ่าไฟยุ
Into the Storm
โอ้เท่มาก
ว้าว ว้าว
หล่อ หล่อมากหล่อต้านลม อู้ ลอยค่ะ
แล้วอุ้ยเหมือนโฆษณาแบบฮอนอะฮอนทูอะ
อ่า โดดล่มโดดล่ม into the cloud
อุ้ยมันดูเนียนมากเลยอะมันเนียนมากเลยอะ
นะ อู้
อุ้ย Into the Cloud ของจริง
พอ เทพเขาลงจุติมาโลกแล้วอะ อุ้ย
มีใส่ลุงด้วยเมื่อกี้
เออ แต่เพลง summer นะแบบ summer เลย
อุ้ยแต่วีดีเลย
อืม
อุ้ยสวยจังวะ อุ้ยเขาคือดาวตกของเราเหรอ เขาคือดาวตกของเราเหรอให้เราอธิษฐานไหม
เพลงดนตรีมันมาก
จริงมีความการ์ตูนญี่ปุ่นมีความเป็นแบบดิจิมอน
อ่า
ดิจิมอนแบบ Go Go Power Ranger อย่างเงี้ยเลย
ก็ เออ
ชอบ
รู้สึกว่ายังไม่ได้อ่านเนื้อเพลงเลยนะแต่รู้สึกว่าแบบมันให้กำลังใจยังไงก็ไม่รู้
มีความแบบวิ่งไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยชอบตอนจบที่มันเหมือนเป็นแบบดาวตกแล้วเหมือนให้แบบเป็น
อ่าเหมือนแบบ
scene into one เหมือนเราได้ความสุขได้ขอพรอะไรจากเขาสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออชอบอะไรอย่างงี้
อืม ก็เหมือนเพลงนี้ที่ได้ฟังก็เหมือนเป็นพรอย่างหนึ่ง
ชอบ color grade ด้วยชอบการเกลี่ยสีชอบ cinematic ของภาพจังหวะอะไรที่มันตัดและเร็วแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นไปตลอดทั้ง 3.31 นาทีอ่ะมันไม่แบบไม่มีไม่ขัดอะไรเลยอ่ะสีสวยด้วยอ่ะชอบแล้วแบบน้องๆทุกคน
ใช่ ใช่ อืม
costume ดีเลิศ
อืมทุกคนสดใสหมดน่ารัก
จริงพี่นายหล่อมากเพลงนี้พี่นายหล่อมากจริง
อืม พี่โคพี่โจเข้า
ดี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  อ่ะเพลงที่สองชื่อเพลงอะไรครับ There is no free lunch
There is no free lunch ตุ่ม
อืม
อ่า
โว้ย
อมตะมาก
อุ้ยชอบจังหวะแพทริกเมื่อกี้มาก กี่โมงกี่ยาม
โอ้โห
ว้าว โหเซ็ตสวยมาก
โอ้โหเสียงนะ อู้
โอ้มีกล้อง
ว้ามาแล้ว
แพทริกกล้องตาสู้กล้องมาก
inner inner
โอ้ยผมดำ ไป อ้าว ลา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 
อู้ ฉาก
มันเหมือนกล่องพิซซ่าเหรออ๋อเป็นกล่องข้าว
โอ้
ลาลิ
ลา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 ลิ อ่า
ตื่นเดี๋ยวนี้
อู้โอ้อืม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 
เฮ้ย ชอบชอบชอบ
อุ้ย
ชิเฟ เฟ ชิเฟ
อ๋อ
เออเออโอ้โอ้
โอ้มีท่านั่ง
เออ
อุ้ยมาแล้ว
ลบ อุ้ย อุ้ยเขาเต้นแข็งแรงขึ้นมาก
ว้าว เมื่อกี้
เลิศมากพ่อ เบาพ่อ
ตัวอ่อน
โอ้หมุนได้ไงวะเมื่อกี้
ตกใจจริง
โหหล่อมากอะแต่ละคน
โอ้
inner คือดีมาก
คิดถึงเพลงเต้นของ
ไป
into1 มานานแล้ว
ลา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 วิว
ลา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 ลีวะ
ลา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 วิว ไป
ลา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 ลีวะ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ ลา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 วิว
นี่สวัสดี
ไป
ว้าว
ไป
อืม
อุ้ยจ้างหล่อมากจ้างหล่อมาก ว้าว
โอ้ย
โอ้ยเฟส
นะ
สวยเนาะ
มาก ลาลาลาลีวะ ลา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 ลีวะ ลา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 ลีวะ
กิน
นา นานานา
หุย
นานานา
เพลง beat แบบ beat สุดมาก โหเต้นยับเหมือนกันนะเต้นยับเหมือนกันนะ
ชอบท่านี้จังอะเมื่อกี้
เอเคก็เต้นดีมากเอเคเต้นดีขึ้นมาก
อุ้ย
ว้าว
มีจังหวะหนึ่งจังหวะสองจังหวะสามเด้อ
ชอบ
อะไรอีก
ชอบโอ้โหชอบ
ลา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 
ลาลาลา ลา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 
ลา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  วู้
ดีมากเลยอ่ะมันแบบมันมีความพลตะมีความเป็นแบบ into one มีความเป็นแบบเต้นยับ
อืม
ลายเต้นอะไรคือแบบ beat ทุก beat ไม่ว่าจะเป็น beat drop beat หนึ่ง beat สอง beat สามท่อนฮุกคือติดหูหมดเลยทั้งที่เป็นภาษาจีนอ่ะเออเป็นเพลงที่แบบเป็นภาษาที่เราไม่ได้คุ้นเคยแต่เราชอบชอบในตัวเนื้อเพลงมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม เหมือนกัน
เออ
พอได้เห็นเขาเต้นปุ๊บแล้วแบบซูมทีละคนเงี้ยแบบ
เออเออ
เอ้ยไอ้ inner แต่ละคนอะ
<laughs>
และเพลงนี้มันมีความแบบเคลื่อนไหวทั้งคอทั้งแบบ
อืม
โป๊ะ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 แล้วได้กลับมาเห็นพี่ลิกิตเต้นเพลงใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ ดีและเพลง3นะคะชื่อเพลงว่า Dancing on the Moon
อ่า
ตายแล้วเต้นบนพระจันทร์ไปเลยอะ
อุ้ย
ยังไงอะ
รอดูว่าเป็นยังไง
โอ้ อุ้ย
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 ขนลุก
<laughs>
ขนลุกเลยอ่ะตื่นเปิดมา
รู้เลยว่าแบบ
เรือแพงอ่ะ
ต้องหล่อเท่มาก
โอ้โหเป็นกังหัน
อุ้ย
โอ้ยดีมาก
เพลง คนหล่ออะค่ะอย่างเงี้ยดูจังหวะ
MV ดีมาก
อืมอืมบีทอะ อืมอืม โอ้ยดังมาก
ว้าว โอ้โห เปิดหูเปิดหูแล้วฟังโอ้โห
อ้าว ร้องตามลำดับเลยเนาะ ว้า
ท่อนฮุก
ว
เพลงเซ็กซี่มาก Fifty Shades มาก อ๋อยานอวกาศเหรอ
เสียง
โอ้ย
คนลุก
โหดมาก MV โหดมาก
โอ้ย
จัดไฟสวยมาก
ว้าย ลูก พี่หลิว โอ้โหโอ้โห
โอ้โห ชุดลีลาศ
ปาโทปาติโท อืม
โอ้โหว้าว
โหแขนขาลงนะ
อืม โหยหล่อมาก
ป๊าดลูกชาย อู้ เท่มาก อ้าว หล่อมาก
โอ้ โคตรเท่เลย
อุ้ย ปั๊บ
ว้าว
ความแบบ เคลื่อนไหวอ่ะ อือหือ
อื ม
อือหืออยากหา performance ดูเลย
เซ็กซี่มาก
มาก เห็นจังหวะเมื่อกี้ไหม
เพราะเหมือนเขาชวนเราเต้นรำไปด้วยอะ โอ้
อุ้ยเบรกแดน
โอ้โห choreograph สุดติ่งมาก
อืมอืม
无边宇宙，自由没挣
ก็
化作光阴洁白昼。
ว้าว
อุ้ยเท่มาก อุ้ย
ชอบอ่ะ
ชอบเพลงนี้
ปลุกความเป็นสุนทราภรณ์ในตัวคุณชอบ
อ้า
ภาพสะท้อนแก้วสวยมากเมื่อกี้
โอ้โห อ้า <laughs> Oh my god beautiful
โอ้โห
Summer comeback นะจ๊ะ
ดีมากเลยอ่ะขนลุกเลย
โอ้ยตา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 ย
ดีมากชอบแบบ cinematic ของภาพมากเลยอ่ะมันจริงๆแล้ว setting มันเป็นแค่แบบที่เล็กๆสองสามที่เดียวอ่ะเอามันคือที่เดียวเลยอ่ะแต่แบบการตัดต่อการใช้เทคนิค
อืม แสงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ inner การเต้น
เอออะไรพวกเนี้ยมันทำให้มันดึงให้เราชวนที่จะแบบหลงเข้าไปใน beat ของเพลงมันอ่ะมันมีความเซ็กซี่ของเสียงที่มันปล่อยออกมาจากน้องๆทั้ง11คนแล้วแบบมันชวนลุ่มหลงอ่ะมันชวนแบบมันชวนลอยเหมือนแบบลอยอยู่ในอวกาศจริงๆเมื่อฟังเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เออ <laughs> ฟังปุ๊บอยากแบบจะขึ้นฟลอร์เลยอะ
เออเออ
อยากแบบไปเต้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบ Dancing on the moon แล้วเราก็แบบ
เออ
อย่างเงี้ยเออเหมือนเขาชูสเรา <laughs> แต่เปล่า
อ่ะดีมากนะครับ
<laughs> เอ ออ่ะสามเพลงพี่อาซีชอบเพลงไหน
ชอบทุกเพลงเลยมันคนละแนวกันเนาะคิดว่ามันคนละแนวกันเลยทั้งสามเพลงแล้วพอมันอยู่ในบั้มเดียวกันมันดี
อืม อืม เนาะรู้สึกว่าก็เป็นแนวเพลงใหม่ๆ
ชอบ
into one นะ
อืม
อืมเนาะรู้สึกแบบดีใจที่แบบแนวเพลงโตขึ้นหลากหลายแล้วก็แบบสามสไตล์ในบั้มเดียว
เออ
เออดีใจก็ได้กลับมาดู into one ในวันนี้นะคะ
โอเคครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพี่พอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็คิดเห็นไงอย่าลืมคอมเมนต์คุยกับพวกเราข้างล่างคอมเมนต์ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ